คุณกัณวีร์ได้จดหมายนี้มาอย่างไร
อา
ข้อที่หนึ่งคุณกัณวีร์ได้จดหมายนี้มาอย่างไร
ครับ
เอ่อสองต้นฉบับของจดหมายนี้อยู่ที่ไหน
อืม
ต้นฉบับของจดหมายนี้อยู่ที่ไหน
อืมครับ
สามเมื่อจดหมายนี้ถูกเขียนขึ้นมาแล้วเขาฝากใครไปส่งถึงนายกรัฐมนตรี
อืม อืม
กระบวนการแขกจะไม่ถามว่ากระดาษได้มาจากไหนมันไร้สาระกระดาษก็คือกระดาษอ่ะ
ครับ อืม
มันอาจจะเป็นกระดาษตกอยู่แถวนั้นเจ้าหน้าที่ทำไปลืมไว้หยิบมาเขียนเท่าที่มี
อาเราก็หยิบมาเขียน อืม อืม
พอเขาเขียนจดหมายนี้ในวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ครับ ครับ
เขาเขียน
อืม
เวลาที่เราจะส่งจดหมายถึงนายกรัฐมนตรีเราเขียนแล้วเราเอาซุกไว้ใต้หมอนใต้ที่นอน
ไม่ถึงครับ
มันก็ไม่ถึงมือนายกถูกไหมมันก็ไม่มีประโยชน์ที่จะเขียนถูกไหม
ถูกต้องถูก ครับ
แปลว่าถ้าเขาตัดสินใจที่จะเขียนเขาต้องอยากส่งมันไปถึงนายกรัฐมนตรี
อืม อา
เขาทำอย่างไร
ครับ
ที่จะให้จดหมายเนี่ยไปถึงนายกรัฐมนตรีเขาฝากใครนำเรียนนายกรัฐมนตรี
ครับ อืม ๆ อา ครับ
ซึ่งคนที่เอาจดหมายจากจากผู้ต้องกักชาวอุยกูร์คนนั้นน่ะ
ครับ
สมมติว่าจิ๊บเป็นผู้ต้องกักชาวอุยกูร์จิ๊บเขียนจดหมายเสร็จแล้วบอกว่าพี่แขกผมพี่แขกจะได้เจอนายกใช่ไหมผมอ่ะถ้าพี่แขกได้เจอนายกอ่ะหรือเจอเจ้าหน้าที่รัฐอ่ะผมฝากพี่แขกก็บอกว่า
อาเขียนจดหมาย อา ฝากส่งหน่อย อา ครับ ครับ อาๆๆโอเค
โอเคจดหมายนี้อยู่ที่พี่
อา
พี่จะพยายามทำทุกวิถีทางนะที่จะให้จดหมายเนี้ยถึงมือนายกแพทองธารทีนี้จิ๊บก็รออยู่ตรงนั้นรออยู่ในสวนภูใช่ไหม
เพื่อให้ถึงมือนายก อา ครับ อาใช่ ครับ
แล้วจดหมายนี้ก็อยู่ที่ดิฉัน
อา
แล้วดิฉันอาจจะเอาจดหมายนี้ดิฉันซึ่งไม่รู้ว่าเอาจดหมายนี้ไปให้ใคร
อาๆ ครับ
อยากรู้ว่าจดหมายเนี้ยจากคนเนี้ย
อืม อืม
ต้องไปถามคนเนี้ยว่า
อา
อ้าวพี่แขกพี่แขกได้จดหมายแล้วพี่แขกเอาไปให้
ครับ อา
ตำรวจหน้าทำเนียบ
อา
พี่แขกเอาไปให้
ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์หรืออะไรงี้
คุณคณาพจน์ พี่แขกเอาไปให้ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์
อา
พี่แขกเอาจดหมายเนี่ยไปฝากไว้ที่ใครแล้วไอ้คนที่รับฝากจดหมายจากดิฉันน่ะ
อา
มันเป็นบ้าอะไรมันไม่ส่งจดหมายนี้ให้นายก
<chuckles> อา
ทำไมนายกไม่ได้อ่านจดหมายนี้
ใช่
จดหมายนี้ไปตกค้างอยู่ที่ไหน
ทุเนี่ยครับ
และคุณกัณวีร์อ่ะไปถ่ายรูปจดหมายนี้
อืม ได้ยังไง
ในขั้นตอนไหน
อา ครับ
ณณจังหวัดไหนณ
อือ ๆๆอือ
จังหวะไหนจังหวะที่ชาวอุยกูร์ส่งจดหมายให้พี่แขกแล้วคุณกัณวีร์ถ่ายรูปไว้
ๆ ครับ อือฮึ
จังหวะที่พี่แขกเอาจดหมายนี้ไปฝากไว้ตำรวจหน้าทำเนียบคุณกัณวีร์ได้ถ่ายรูปไว้
อืม อืม อืม
ณจังหวัดณจังหวะที่ดิฉันเข้าถึงใครไม่ได้ดิฉันเอาจดหมายนี้ไปให้กรรมาธิการ
ครับ อืม อา
ที่สภา
ครับ
จดหมายนี้ไปอยู่ที่กรรมาธิการที่สภาแล้วคุณกัณวีร์เป็นกรรมาธิการคุณกัณวีร์ก็เลย
อา ถ่ายรูปไว้
ถ่ายรูปไว้
อา
เนี่ยค่ะดิฉันดิฉันเชื่อว่าเป็นจดหมายจริงธันวามกรา
อืม
แล้วเขาถูกส่งกลับเดือนกุมภาถูกไหม
กุมภา ใช่ครับ
มันมีเวลาสามเดือนนะคะที่เราจะตามหาว่าเพราะเหตุใดจดหมายนี้ไม่ถึงมือนายก
อืม อืม
ยังไม่ต้องพูดว่าจะต้องพิสูจน์ว่าสมัครใจหรือไม่นะ
ครับ อา ก็คือดูก่อน
เพราะเรื่องความสมัครใจมันไม่ยากเลยค่ะคุณกัณวีร์จนกระทั่ง
ครับ
เ เจ้าหน้าที่จากทางรัฐบาลน่ะไปเจรจากับเขา
อืม ครับ
ว่า มันมี หลักฐานเพิ่มเติมมาอย่างนี้มันมีความเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์แบบนี้จนกว่าวันที่เขาอ่ะจะยอมนะคะขึ้นรถสตม.ไปที่สนามบินและขึ้นเครื่องบินกลับอ่ะ
อืมอืม ครับ กลับไปที่จีนครับ
จนกว่าจะถึงกระบวนการนั้นน่ะเขาปฏิเสธมาตลอดที่จะถูกส่งกลับไปยังเมืองจีน
อืม อืม ใช่ใช่
เราไม่เคยเถียงคุณกัณวีร์นะคะว่าณวันที่สิบหกพฤศจิกายนน่ะ
ครับ อืม อืม
เขายังอยู่ในภาวะปฏิเสธการถูกส่งกลับ
ใช่
แต่จนกระทั่งวันที่เขาขึ้นรถและไปขึ้นเครื่องบินน่ะ
อืม
มันมีความเปลี่ยนแปลงของการตัดสินใจ
ครับ
จะบอกว่าเขา so very happy to to be sent back to China มันก็ไม่ใช่
ก็ ก็ก็ไม่ใช่ ใช่
คำว่าสมัครใจมันไม่เท่ากับคำว่าเต็มใจ
อืม ใช่ครับนะ
สมัครใจก็คือว่าอ่ะมันมีสาม choice โดนกักตัวไปเรื่อยๆแล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้ไปประเทศที่สามเมื่อไหร่
อ่า ครับ เมื่อไหร่
หรือ จะ เสี่ยงเสี่ยงกลับไปไหมเพราะทางจีนเขาก็รับรองอยู่นะว่ากลับแล้วจะปลอดภัย
อืม ครับ ใช่
ถ้าจดหมายตัวจริงอยู่ที่คุณกัณวีร์อ่ะแปลว่าคุณกัณวีร์อ่ะเก็บจดหมายนั้นไว้กับตัวเองแล้วไม่ส่งให้นายกแพทองธารหรือเปล่า
เออ ครับ ครับ แล้วนายกแพทองธารจะรู้ได้ยังไง
ใช่ว่ามันมี
อืม
voice แบบนี้
ครับใช่
จากผู้ต้องกัก
ครับ
ค่ะ
อืม คือ อ่ะ
ซึ่งถ้าคุณแพทองธารได้รับจดหมายนี้
อืม
คุณแพทองธารก็อาจจะ นำจดหมายนี้ไปหารือกับรัฐบาลจีน
อ่ะ ใช้เป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินใจว่ามีความกังวลของชาวอุยกูร์แบบนี้
หรือหรือใช้เป็นส่วนหนึ่งในการในการประชุมหารือร่วมกันว่าอ่ามันมีปัจจัยอย่างนี้อย่างนี้มีข้อข้อกังวล
อ่า ครับ อืมอืมอืม อืม
ของคนที่จะถูกส่งกลับแบบนี้แบบนี้
ใช่ครับ ประเด็นคือเนื้อหาในจดหมายยังไม่ถึงมือนายก
ประเด็นก็คือว่าถ้าคุณกัณวีร์อ่ะมีต้นฉบับ
ทำไมไม่เอาไปให้ หรือว่าไม่ดำเนินการพยายามที่จะเอาไปให้ถึงมือนายก
ไม่ทราบค่ะ